เนี่ยอ่ะคุณจะเอาออกไงคุณจะขโมยยังไง
ปล้นไม่ได้นะ ปล้นไม่ได้นะ
คุณจะไปใช้ยังไงถ้าคุณแบบไม่ได้เปิดให้เขาใช้อ่ะ
เออเออ
ถูกปะ เนี่ยเป็นไงง่ายๆดีวันนี้ผมจะมา diy เนี่ย ท่อเก่าๆแบบนี้ที่เราไม่ใช้แล้วหรือมันแตกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็สามารถทำได้นะนี่ผมก็จะมาบากแบบนี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองอันมันก็จะอาจจะดูบากแบบไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าใช้เนี่ย
อ่า
มันค่อนข้างบังคับยากแต่ผมแนะนำสำหรับใครที่อยากจะทำนะพี่ๆช่างนะ
อ่า
ใช้ไฟเบอร์ปืดเดียวรู้เรื่องเนียนกริบ วิธีการทำก็จะทำนี่ที่ใส่กุญแจแบบนี้เลยเนี่ยปึ๊บอ่าวางกุญแจไว้แบบนี้แต่ตรงนี้ผมก็จะบากนะเพื่อเจาะยึดข้างผนังได้
อืม อืม
เดี๋ยวเรามาดูตอนบากกันเนี่ยปั๊บก็จะได้ลักษณะนี้เนี่ยเห็นไหม
โอเค ประมาณนี้
แต่ผมเดี๋ยวผมจะทำที่ล็อกมันด้วยนะสำหรับการใส่กุญแจแบบนี้เนี่ย สำหรับพี่ๆช่างอันนี้ก็เอาไปยึดติดผนังได้หรือแบบว่าเป็นขอบโต๊ะขอบอะไรแบบในห้องช่างก็ได้เดี๋ยวผมจะมา
อ่า อืม
เปลี่ยนสีมาหน่อยเดี๋ยวจะพ่นสีโอเครอดูกันอ่าใช่ อืม ไม่ให้มันเป็นสีฟ้าไงเปลี่ยนสีมั่งสีฟ้าเบื่อละ นี่จากที่ผมพ่นสีเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาเจาะรูตรงนี้เพื่อแบบ mark จุดหรือว่าใครจะไม่ mark ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเพื่อให้มันแน่นหนึบเหนียวนะอ่ะปึ๊บต่อไปผมก็จะหายิงใส่ไม้เลยเพื่ออะไรเพื่อแบบว่าให้มันอยู่ให้มันแน่นเวลาเราไม่ใช้งานอ่ะผมก็ยิงเข้าไปเลย
ฝังไปเลย
แค่นี้เอง
อ่า
แล้วก็ตัวล่าง แน่ยึดตัวล่างมันก็จะแน่นเห็นไหม แน่นปุ๊บจะไม่หลุดไปไหนเสร็จแล้ว เนี่ยผมก็จะเอานี่เลย แน่กุญแจ มาใส่แบบนี้ลักษณะนี้ปรับ เห็นปะ นี่เป็นไง
เรียงไปเลยนะเรียงไปเลย
เรียงเลยเรียงเลยคือ ทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสำหรับพี่ๆช่างนะผมว่าทำไว้ก็ดีนะแบบว่า เวลาเราไม่อยู่หรือไม่อะไรอ่ะมันจะไม่หายเพราะว่าผมคิดวิธีการหายให้ด้วยเวลาเราไม่ได้ใช้นะหรือไม่ได้อยู่บ้าน
กันหาย
การหายเลย
อืม
นี่ผมก็เรียงไป ผมก็จะทำประมาณนี้เลย
สิบสองอัน
นี่ สิบสองอัน สิบสองชิ้น
เออ
เสร็จแล้วที่ผมบอกว่าการหายเนี่ยผมคิดมาให้แล้วเนี่ย
ล็อกเหรอ
ผมก็จะทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เจาะรูเพื่ออะไรสอดลงไป เนี่ย ผมจะสอดลงไปแบบนี้
อ๋อขั้นกลาง
คันหน้าเลยเห็นป่ะปั๊บดึงขึ้น กุญแจเนี่ยดูแม่กุญแจ ล็อกเลย ปากเข้าให้ กุญแจล็อก เนี่ย แบบนี้ แล้วดันเข้า เนี่ยปึ๊บดูดิอ่ะคุณจะออกไงวะ เนี่ยอ่ะคุณจะเอาออกไงคุณจะขโมยยังไง
ปล้นไม่ได้นะ ปล้นไม่ได้นะ
คุณจะไปใช้ยังไงถ้าคุณแบบไม่ได้เปิดให้เขาใช้อ่ะ
เออเออ
ถูกปะ เนี่ยเป็นไงง่ายๆ diy ที่แขวนที่ใส่กุญแจแบบนี้นะแล้วเรียงสวยเป็นระเบียบด้วย
อืม อืม
ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ สำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่ถามผมว่าไล่หนูยังไงในบ้านไม่ให้มีผมไปหาสูตรเด็ดเคล็ดลับมาให้แล้ววิธีนี้ไม่ยากถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยสิ่งที่จะต้องมีเลยหนูกลัวหนูกระเจิงหนูไม่กล้ามาแน่นอนนี่ นี่ เราต้องมีไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้แมวเหมียวนี่หนูมันจะกลัวแล้วหนูมันจะไม่กล้าเข้าบ้านเรานะนะดอกส้มนะ สู้ไหม สู้ครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนี้ลาไปก่อนถ้าไม่อยากให้หนูมีเลี้ยงแมวไว้ในบ้านจบดูเวลาเราจะใช้งานใครดึง ปึ๊บ ง่ายปะ สำหรับบ้านใครนะที่ต้องใช้ทิชชู่แบบเนี้ยเนี่ยคือต้องใช้ทิชชู่เป็นม้วนนะ ผมก็จะแนะนำเลยเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้ย หลายๆท่านหลายๆบ้านอ่ะเนี่ยชอบเอาวางไว้แล้วมันก็หล่นแล้วมันก็เปียกอ่ะเนี่ย เอาวางไว้แล้วมันก็หล่นแล้วมันก็เปียกใช่ไหมเนี่ยแบบนี้มันก็ใช้งานได้น้อยแล้วเริ่มน้อยแล้วเพราะว่ามันเปียกน้ำผมจะมีวิธีการ diy ที่แขวนทิชชู่ในห้องน้ำมาให้ชม มันไม่ยากเลยสำหรับไอ้ที่แขวนทิชชู่เนี่ยเราก็นี่เลยของที่มีภายในบ้านนะเป็นไม้แขวนเสื้อปุ๊บแล้วนำครีมมาตัดเลย ตัดตรงกลาง ตัดออกเสร็จแล้วดัดดัดให้มันเป็นเส้นตรงเนี่ยปุ๊บทั้งสองฝั่งนะเนี่ยมันจะเป็นตรงแบบนี้ เรามาหักมุมตรงนี้เลยใช้เข้ามาดูใกล้ๆเนี่ย งัดลงแบบนี้ให้มันตรงงัดลง ปุ๊บทั้งสองฝั่งกะให้มันเท่ากัน ปุ๊บเนี่ย จะได้ลักษณะนี้ เนี่ยเนี่ยผมก็จะดัดประมาณนี้เนี่ยประมาณสองข้อนิ้วประมาณสองข้อนิ้วเห็นไหมอ่าปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ดัดเข้า ดัดข้างล่างนะปั๊บดัดเข้า วัดให้มันเท่ากันดัดเข้า นี่ได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราตัดเลยปรับ นี่ ตัดให้มันพอดีกันเลย เนี่ย ปุ๊บลักษณะนี้จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมง่ายป่ะไทย อ้าวได้แบบนี้แล้วทำไงต่อล่ะปุ๊บม้วนเข้าหน่อยอ่ะ เนี่ยม้วนเข้า ให้มันล็อกให้มันแขวนได้หรือน็อตสกรูยิงติดเลยก็ได้วิธีการใช้งานเนี่ยปุ๊บเอามาเข้าฝั่งนี้เห็นไหมเอาทิชชู่มาสอดเข้าปุ๊บแล้วก็ดันอีกฝั่งเข้า แค่นี้เราก็ได้ที่แขวนทิชชู่แล้วดู เราก็เอามาแขวนได้เลยเพราะว่าผมมีที่แขวนไว้อยู่แล้วนี่ปุ๊บ เนี่ยผมเอามาแขวนแบบนี้ปั๊บดูเวลาเราจะใช้งานใช้ดึง ปุ๊บ ง่ายปะ ก็ง่ายๆนะแบบนี้เลยใครคิดว่าที่แขวนทิชชู่ในห้องน้ำแบบนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับนี่เลยทำให้แฟนใช้ในบ้านเช็ดชู่จะไม่ได้หล่นพื้นเปียกง่ายๆ กลิ่นนี้ยุงจะไม่ชอบนะสำหรับยุงลายนะนี่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการไล่ยุงแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องไป ใช้อะไรมากมายเลยใช้สิ่งของ พืชผักสวนครัวภายในบ้านได้เลยสิ่งที่จะต้องมีเลย ที่ผมมาทำเพราะว่าหลายๆท่านเรียกร้องมาประมาณเป็นร้อยคนน่ะ คือผมก็ต้องมาทำนะสิ่งที่ต้องมีเลย มะกรูด สอง ตะไคร้ตำด้วยทุบให้มันแหลกด้วยเพื่อให้มีกลิ่นนะ ส่วนมะกรูดเนี่ย บีบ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 ก่อนแบบนี้บีบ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  บีบบีบครึ่งครึ่งหรือเอาลูกที่มันสุกแล้วเลยแบบนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้ได้เลยเอามาทำได้ กระป๋องแล้วก็นี่ กากมะพร้าว วิธีการทำขั้นตอนแรกหนึ่ง ซอย นี่ มาดู ซอยเลย เนี่ยซอยลักษณะนี้ เนี่ย เนี่ย ซอยเสร็จแล้วปุ๊บนี่ย้อยใส่ลงไปในฝา เนี่ยหรือจะไปตากก่อนก็ได้ก่อนที่เอามาทำ หรือใครยังไม่ตากก็ได้นี่มะกรูดปุ๊บหั่นเอาแต่ผิว เอาแต่ผิวไม่ต้องเอาน้ำไม่ต้องเอาน้ำตรงนี้นะไม่เอา เอาแต่ผิว ใช้ทั้งหมด ห้าลูก หกลูกก็ได้แล้วแต่อ่านี่แบบนี้ นี่เอาผิวอย่างเดียว นี่ ลักษณะนี้ไม่เอาน้ำ ปึ๊บอันนี้ทิ้งไป ปึ๊บ นี่จะได้อย่างงี้ปึ๊บหรือเป็นลูกใหญ่อ่ะสองลูกก็ได้เลยมาก็จะได้ลักษณะนี้นะเนี่ยเสร็จแล้วแบบเนี้ยจะทำเลยก็ได้หรือว่าจะเอาไปตากให้แห้งก่อนก็ได้แต่ ผมก็จะไม่ตากครับผมก็จะทำให้ดูเลยขั้นตอนต่อไปนี่ทางมะพร้าวกากมะพร้าว นี่แล้วก็ฉีกแบบนี้เลยนี่เฮ้ย ฉีกใส่เข้าไป ลักษณะนี้เอาให้มันเป็นฝอยนะต่อไป จุดไฟ เนี่ยพอจุดเสร็จแล้วนะมันก็จะไม่ติดไฟแบบนี้มันจะได้ไอระเหยแบบนี้เสร็จแล้วให้นำเนี่ย เนี่ยตะไคร้ใส่เข้าไปโปะ โปะเข้าไปเลยแบบนี้ ขั้นตอนต่อไป นี่ผิวมะกรูด ใส่ไปนี่ ลักษณะนี้ได้เลยนี่เทไปเลย นี่ คือเนี่ยมันจะได้กลิ่นควันเนี่ยมันได้ควันแบบนี้เห็นไหมเพื่อมันติดกับ ทางมะพร้าวเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปวางไว้บริเวณที่มียุงเยอะยุงชุกชุมนะคือมันก็จะช่วยไล่ยุงไปเลยนะแบบนี้นะวิธีนี้ดูเห็นไหมนี่ง่ายๆเห็นป่ะคือมันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยของเปลือก ของตะไคร้แล้วก็ผิวมะกรูดเนี่ยทำให้แบบกลิ่นมันอบอวนกลิ่นนี้ยุงจะไม่ชอบนะสำหรับยุงลายนะก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยสำหรับวิธีไล่ยุงแบบนี้นะแบบ ง่ายๆ หลายๆคนถามผมว่าพี่ครับมีวิธีไล่แมงหวี่ไหม ผมก็ไปหามาให้แล้ววิธีการไล่แมงหวี่ง่ายๆสิ่งที่ต้องมีเลย น้ำเปล่ากับขวดสองสไลด์ที่เราใช้ที่บ้านเราอ่ะเติมเข้าไปลักษณะนี้เลย อ่ะผมก็จะใส่เยอะหน่อยนะผมใส่น้ำเยอะ ประมาณนี้ผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยนี่ หน่อยหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนเสร็จแล้วทำการเขย่าอ่ะเขย่าแบบนี้เลย อ่าให้เป็นฟอง แบบนี้ ใครจะทำใส่ขวดก็ได้หรือทำใส่ขวดป๊อกกี้ก็ได้แต่ผมก็มีหัวฉีดแบบนี้นะผมก็เลยเอามาใช้ขวดที่มีที่บ้านแล้วผมก็หมุนแบบนี้เลย หมุนปั๊บเสร็จแล้วเห็นปะผมจะดันอากาศเข้า แบบนี้ พอตึงหน่อย เนี่ยดันอากาศเข้า เนี่ยแล้วก็ฉีด วิธีการใช้งานนำไปฉีดพ่นตรงบริเวณที่มีแมงหวี่นะเนี่ยแมงหวี่อยู่ตามแบบต้นมงต้นไม้ แบบนี้เราก็ฉีดพ่นแบบนี้ได้เลย ง่ายๆแบบนี้เองเนี่ยฉีดแบบนี้ได้เลย อ่าแค่นี้มันก็จะตุยเลยไม่ต้องไปทำอะไรมากถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการไล่แมงหวี่นะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ ปึ๊บเท ง่ายปะสำหรับพวกถุงอาหารไก่ถุงพริกต่างๆให้เราใช้ในครัวเรือนนะเนี่ยผมก็จะมาแนะนำเนี่ยเป็นอาหารไก่น้อยที่ผมซื้อมาเป็นถุงแบบนี้ต้องคอยมัดยางใช่ไหมเวลาใช้เสร็จแล้วก็ต้องมัดยางอีกใช่ปะ ใช่ไหมเนย
ใช่
อ่ามันก็คือแบบเป็นยุ่งยากหลายขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องคอยมัดคอยอะไรต่างๆถ้าทำตามวิธีนี้นะไม่ต้องมัดและใช้งานง่ายด้วยนี่ ขวด นี่ตัดลักษณะนี้เห็นไหมฝาขวดนะขวดแป๊บตรงแป๊บซี่ขวดน้ำอัดลมต่างๆนี่เสร็จแล้ว เปิดฝาออกแบบนี้ แค่นี้นี่ ถุงใช่ไหมปกติเราต้องคอยมัดยางเนี่ยเรามาสุบเข้าแบบนี้เลยดูนี่นี่นี่ดึงขึ้น ปึ๊บเห็นไหม ดึงนี่ นี่ เสร็จแล้วขี้ออกแบบนี้นี่เนยดูดูนี่ดึงออกให้มันตึงนี่เห็นไหม ดึงให้มันตึงปึ๊บ เสร็จแล้วเวลาเราจะใช้ใช่ปะ เนี่ยเท ออกง่ายปะ
ง่าย
ง่ายปะเวลาเราจะให้ข้างๆตุ่มไก่ก็ได้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแค่นี้เองปึ๊บ ใช้เสร็จอะทำไงเนยปิด ง่ายปะ กลัวน้ำเข้าไหมแบบเนี้ย
ไม่ต้อง
ถ้ามัดยางน้ำเข้าไหมมีโอกาสเข้าแต่ถ้าเราเวลาเราจะใช้ล่ะเนี่ยวางไว้ปุ๊บเปิดขึ้นมา ปุ๊บ เนี่ย ปุ๊บเท ง่ายปะ
ง่าย
นี่แค่นี้เองไม่ว่าจะเป็นถุงพริกถุงอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้เป็นถุงอาหารไก่นะผมก็มาประดิษฐ์ติดต่อไปเรื่อยพอเราเทลงไปเรื่อยๆมันก็จะเราก็ต้องดันอันนี้ลงไปเรื่อยเพื่อให้มันแน่นเห็นไหมมันแน่นไปเรื่อยมันก็จะทำให้แบบถุงรีบแบบว่ารูมันก็มีทางออกแบบนี้เลิกใช้ปิดเก็บได้เลยใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ